สวัสดีค่ะ ดิฉันตอนยอนตะตอนยอน Sexual and Sexy Expert และวันนี้กับฐานะใหม่ล่าสุด Relationship Expert ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DictionaLove พจนานุกรมสำหรับคนที่มีปัญหาหัวใจ และอ่อนไหวด้านความสัมพันธ์ สถิติจากสถาบันดิฉันวิจัยพบว่า หากคุณขึ้นแท็กซี่และในทุกๆ 5 นาที คุณจะได้ยินบทเพลงเกี่ยวกับการแอบรักเพื่อน ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไป เธอจะรับได้ไหม นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะคนไทยไม่ผ่านตม.ไปรักคนไกล จนต้องติดอยู่ใน Friend Zone หรือเปล่า Friend Zone คือสถานการณ์ที่คนสองคนมีมิตรภาพต่อกัน โดยที่ฝ่ายมีความรู้สึกรัก หรือมีความรู้สึกทางเพศ แต่ไม่ได้รับความสนใจจากอีกฝ่าย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เพื่อนไม่เอา แต่อยากเอาเพื่อน สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์แบบ Friend Zone เจ็บกว่าการแอบรักแบบทั่วไปเนี่ยก็คือคำว่า friend นี่แหละ ประเภทที่แบบแอบรักไม่กล้าบอกเพื่อนกลัวจะเสียเพื่อนไปเนี่ยอันนี้คลาสสิกมากๆ แต่ Friend Zone เนี่ยมันเจ็บตรงที่ว่าบางทีเขาก็รู้นะว่าเรามีใจ แต่แอบตีเบลอมึนเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันมันดีอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกัน ก่อนจะกลับไปที่ห้องแล้วซ้อม dialogue แบบนายณภัทร
เพื่อนพ่อมึงดิ
เอาล่ะที่อยู่ใน Friend Zone แล้วมันทรมานใจ วันนี้ฉันมีวิธีง่ายๆ ที่จะให้เธอตีตั๋วออกจากที่นั่นเอง เริ่ม 1. ปรับ mindset เธอต้องเลิกให้ความหวังตัวเองว่า friend จะกลายเป็นแฟน เขามองเราเป็นเพื่อน ถ้าเขาจะเอาเราเนี่ยเขาเอาเธอไปตั้งนานแล้ว ต่อให้เธอไปฝึกวิทยายุทธหรือว่าไปแลกเปลี่ยน AFS ที่เทือกเขาเหลียงซานเขาก็รอ แต่เนี่ยเขาไม่มีใจเขามองเป็นเพื่อน เลิกเพ้อเจ้อนะ เอาความหวังไปลงที่ห่วยไหม 2. เนี่ยเลิกสักทีนะ กับอันที่ไปทำให้เขาฟรีๆ แล้วบอกตัวเองว่า โอ๊ยสุขใจจังเลย โง่จ้า แต่ถ้ามันอดใจไม่ไหวจริงๆ ฉันแนะนำให้คิดเงินไปเลย เนี่ย
โทรปรึกษานาทีละ 20 บาท เรียกไปหากิโลสัก1,000ถ้าคุยเรื่องผู้หญิงคนอื่น ปรึกษาเรื่องปัญหาชะนี คิดเพิ่มไปเลย 15%
กุ้งเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้กระเพาะปลาทอดกระเทียมทอดมันยอดมะระแมวแล้วก็ขะแหนง
เป็นแฟนไม่ได้ เป็นแม่ค้าก็ยังดี หรือข้อสุดท้ายกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เธอต้องเลือกคบเพื่อนที่ไม่มีออร่าความเป็นผัว หรือเป็นอันตรายต่อหัวใจ อย่างเช่นเธอชอบชอนแมนเดส ถ้าเธอบังเอิญเจอคนที่หน้าเหมือนชอนแมนเดสก็วิ่งหนีเลย หรืออย่างฉันเนี่ย ฉันชอบต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ เมื่อไหร่ที่ฉันเจอคนเอวหวาน เมื่อไหร่ที่ฉันเจอเวทีหมอลำ ฉันจะวิ่งไปเต้นไกลๆเลย อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะ ไอ้เต้าของฉัน ซึ่งวิธีที่ฉันแนะนำไปทั้งหมดนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลสำหรับคนที่อ่อนไหวง่ายอยู่ใกล้ใครก็รู้สึกซาบซ่าไปหมดฉันแนะนำให้เธอเนี่ยตามรอยเจ้าหญิงดิสนีย์ไปเลยคบเพื่อนเป็นสัตว์ไหม แต่สมมุติ เธอยังติดอยู่ใน friend zone อีก อันนี้ก็ค่อยว่ากัน จริงๆแล้วความสัมพันธ์แบบ friend zone ก็ไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่หรอกถ้าใครติดอยู่ใน friend zone และมีความสุขอันนี้ก็โอเคแต่ถ้าอยู่ใน friend zone แล้วรู้สึกทรมานใจก็แนะนำให้ออกมานะยิ่ง move on ได้ไวก็ยิ่งได้รวยเพิ่ม ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe TrasherTV ด้วยนะคะแล้วพบกับดิฉันตอนยอนตาตอนยอน Sexual Sexy and Relationship Expert กับ DictionaLove ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ